สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ในช่อง สามman channel นะครับ วันนี้ จะมาเล่น ตัวของ MORTOS นะครับ ในตำแหน่งของโรมมิ่ง ที่เพิ่งถูกปรับใหม่มาเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ มาดูในส่วนของสกิลติดตัวของ MORTOS นะครับ จะฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ เอช พี ทุก สอง วินาทีนะครับ คือหมายความว่าเมื่อ MORTOS เข้าไป fight หรือไปป่วนป่านะครับ แล้วหายไป ยี่สิบ วินาทีนะครับ คือ MORTOS จะสามารถเด้งเลือดกลับมาได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ถึงอีกทีมจะมี ออกไอเทมตัดเลือด MORTOS ก็ยังน่ารำคาญอยู่ดีนะครับ คือ เข้าไป fight เข้าไปบวก แล้วออกมารีเลือดในพุ่ม หรือหายออกมาสักพักหนึ่งเลือดก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิม แล้วก็สามารถกลับไปนัว fight ได้ใหม่อีก คือมันเป็นอะไรที่ มันน่ารำคาญมากครับ passive ของ MORTOS ที่ปรับมาใหม่ครับ คือค่อนข้างจะโกงนะครับ คือมีโอกาสที่ patch ใหม่ จะโดน nerf ได้เลยนะครับ คือมันมันโกงมาก และตัวที่ผมเห็น ว่าจะสามารถ แก้ทาง MORTOS ได้ตอนนี้ก็ นึกออกก็คือไฮยาเตะครับ ตัวเดียวเลย คือที่จะสามารถแก้ทางได้ครับผม มาดูส่วนของสกิลหนึ่งนะครับ MORTOS นะครับจะเพิ่มความเร็วให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ และการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะพุ่งไปฟันศัตรูในระยะสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อย เอ ดี พร้อมกับใบ้ศัตรู หนึ่ง วิ คือถ้าเราอัพเลเวลสูงสุดนะครับ cooldown ของ skill หนึ่งจะเหลือแค่ สี่ วิ คือจะเป็นการไล่กดเลน carry ไล่ป่วนถึงตัว carry ได้เร็วขึ้นมากเลยนะครับ คือค่อนข้างเร็วเลย สี่ วินาทีนะครับ มาดูในส่วนของ skill สองนะครับ skill สองของ MORTOS นะครับ เรียกดาบออกมาเป็นเวลา ห้า วิ ซึ่งทุก ศูนย์จุดห้า วิจะสร้างความเสียหายกายภาพ ห้าสิบ บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี แก่ศัตรูรอบๆ ขณะเดียวกันจะสร้างโล่เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป็นเวลา สอง วินะครับ คือ คือโล่ของอันเนี้ยครับ โล่ของ skill สองที่ปรับใหม่มา คือ patch ที่แล้วมันเป็นของ skill หนึ่งนะครับ คือถ้าให้ผมแนะนำนะครับ คือเราต้องอัพสอง อัพสองนำ อัพสองให้มันเต็มก่อนเลยนะครับ คือจะมีประโยชน์มาก มาดูในส่วนของ ulti นะครับ ultimate ของ MORTOS นะครับ จะกระโดดโจมตีศัตรูในระยะสร้างความเสียหายเวท สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Max เอช พี พร้อมกับทำให้ศัตรูในระยะลอยขึ้น ศูนย์จุดห้า วินะครับ ในขณะเดียวกันจะปรากฏขึ้นที่พื้นสร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี แก่ศัตรูในรัศมีทุก หนึ่ง วิเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ คือถ้าเราอัพเวลสูงสุดนะครับ จะสร้างความเสียหายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือ skill นี้ก็ตรงๆเลยครับสำหรับแบบ last shot อย่างเดียวเลย ตึมเดียวนี่หายแน่นอนนะครับสำหรับ last shot นะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูในส่วนของไอเทมนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ผมจะออกเป็นล้างสถานะนะครับ ส่วนชิ้นที่สองนะครับ ผมจะใช้เป็นรองเท้ากันสถานะนะครับผม ไอเทมชิ้นที่สามนะครับ ก็จะเป็นเกราะไฟ ส่วนชิ้นที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเกราะเขียว ส่วนชิ้นที่ห้านะครับ จะเป็นเกราะน้ำแข็งนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่เป็น damage ไว้หนึ่งชิ้นนะครับ จะใช้เป็นดาบแดงหรือฟิลิปทูบนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ rune ที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีนี่นะครับเลกนะครับ สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็โพเทคนะครับ สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็จะมี Dragon Claw นะครับ สิบ เม็ดนะครับ ซึ่งสถานะจะได้โจมตีบวก เก้า พลังชีวิตบวก สี่ร้อยห้าสิบ อัตรา critical สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจาะเกราะอีก หกสิบสี่ นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิต ห้า วินะครับ บวก ห้าสิบสอง ครับ ต่อไปมาดูในส่วนของพลังแฝงที่ผมใช้นะครับ คือจะใช้เป็นพลังแฝงสีเขียวนะครับ คือนี่นะครับผมจะใช้เกราะนะครับ สะสมบัฟเมื่อได้รับความเสียหายนะครับ จะสร้างความเสียหายและได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูตามจำนวนฮีโร่ที่โจมตีโดนนะครับ และพลังชีวิตนะครับ แต่ละ creep และ monster ป่าที่ตายลงบริเวณใกล้จะทำให้ได้รับ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้นจนจบเกมนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว เมื่ออยู่บริเวณแม่น้ำนะครับ จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่และอัตราฟื้นฟู เอช พี ทับ เอ็ม พี เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของสีแดงนะครับ ผมจะใช้เป็นต้านทานสถานะนะครับ ได้รับต้านทานสถานะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี นะครับ หลังจาก คิว หรือ Assist จะฟื้นฟูพลังชีวิต เก้าเปอร์เซ็นต์ และมานา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ต่อไปมาดูในส่วนของสกิล Challenger ที่ผมใช้ประจำนะครับ ผมใช้อยู่ สาม อย่างนะครับ ก็จะมีตัวของ Disturb นะครับ ก็คือหยุดป้อม คือ คูลดาวน์นะครับ หกสิบ วินาที หยุดการทำงานของป้อมศัตรู สี่ วินาทีนะครับ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า วิ ทุก สาม เลเวลของฮีโร่ หากใช้ใส่ป้อมฝ่ายตัวเองนะครับ จะทำให้ป้อมเป็นอมตะ และโจมตีครั้งละ สอง นัด เป็นเวลา สี่ วิ ไม่มีผลหากใช้ซ้ำใส่ป้อมที่กำลังได้รับผลนี้ และหากใช้ซ้ำใส่ป้อมเดิมภายใน หกสิบ วิ จะทำให้มีผลเพียงหนึ่งนะครับ คือ สกิล Challenger หยุดป้อมอันนี้คือสำหรับแบบไว้ได้ป้อมอะไรเงี้ยครับ ออกเข้าออกได้แบบ ได้แบบชิวๆนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นส่วนของ Sprint นะครับ Sprint ก็คือ cooldown นะครับ หนึ่งร้อย วินาที ลดสถานะลดความเร็วและได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดลงเรื่อยๆถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ อันนี้ก็สำหรับแบบ ไว้วิ่งไล่วิ่งป่วนนะครับ วิ่งป่วนป่วน fight กันรัวๆนะครับทั้งเกมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ execute นะครับ cooldown เก้าสิบ วินะครับความสร้างความเสียหายจริงแก่ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามรอบบริเวณเป็นจำนวน สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิต ของฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามที่หายไปนะครับ ก็คือไว้จบสกอร์ครับ พวก ฮีโร่แบบ ลิกเตอร์ อะไรครับที่มีเกาะที่มีอะไรที่เราชุดเดียวไม่จบครับ execute เอาไปก็มีประโยชน์เหมือนกัน คือ สามอันเนี้ยคือ ผมค่อนข้างจะใช้บ่อยแล้วแต่สถานการณ์นะครับ โอเคครับ กลับเข้ามาอยู่ในเกมของเรานะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ ส่วนพลังแฝงนะครับ ก็เป็นที่ผมเซตเอาไว้นะครับ เป็นพลังแฝงสีเขียว แล้วก็สีแดงมานะครับผม เป็นพลังแฝงที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ เราก็ เล่นเป็นตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ เราก็ต้องมาเช็คพุ่มนะครับ แอลซ้ายนะครับ โอเค เราต้องคอย แบบว่าเดินเปิด map ให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเห็นแบบ map ให้ได้มากที่สุดนะครับ คือมันจะเป็น ผลดีกับทีมนะครับ ป่าเราก็จะเล่นง่ายนะครับ รู้ว่า มายังไง เอาคราวนี้มาหลอดนะครับ หลุดตำแหน่งนะครับ เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ โอเค เราโซนไล่ไปเลยครับ ไล่ carry ไปเรื่อยๆครับ คือเราพยายาม ป่วนพวกเลนให้ได้มากที่สุดครับ ป่วนไปเรื่อยๆให้เขายืนได้ลำบากครับ แล้วทีมเราก็จะเล่นง่ายนะครับ โอเคครับ เราก็ ตีนกไปนะครับ นี่ครับ คือเราฮีโร่เราคือแบบหน้าหมันไส้มากเลยครับเนี่ย เราเดิน ถูเดินไถไปเรื่อยๆนะครับ คือแบบ คือค่อนข้างหน้าหมันไส้ครับ ดูเลือดเราเด้งเนี่ยครับ อืม ครับ มีแต่คนแบบมันหมันไส้เราครับ เรา เดินถูเดินไถไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราวาร์ปกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคครับ คราวนี้ ป่าเราไปจบบนนะครับ เราต้องเดินไปช่วย carry เราหน่อยนะครับ ค่อนข้างยืนยากนะ โอเคครับ เราพยายามเช็คปุ่ม เช็คปุ่มเรื่อยๆนะครับ ให้ทีมเราเห็น vision ได้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ เราคอย โรมมิ่งที่ดีนะครับ ก็คือคอยเช็คปุ่ม คอยดัก คอยซ้อนให้เพื่อนนะครับ เนี่ยเราต้องเช็คตลอดเวลา คือให้ทีมเราเห็น vision นะครับ โอเค ตอนนี้เราเห็น กิลเดอร์หายนะครับ น่าจะไปปิด carry เรานะครับ นี่ครับ เราต้องเปิดเข้าไปก่อนนะครับ ถูๆไถๆไปครับ โอเค ผมรอ ulti มานะครับ อันนี้ วิ่งวิ่ง โอเคครับ ผมเอาอัพ ulti ได้นะครับ ใส่ ulti อื้อหือ บอกเลยหัวขาดครับอย่างเงี้ยคือ ulti แรงมากเลยนะครับ โอเคเราวิ่งถูๆไถๆไปนะครับ เนี่ยครับ มาหลอดคือ วิ่งบวกวิ่งบวกดูเลือดเพิ่มเลยครับเพื่อนๆ คือปรับมาแบบโอ้โห ให้ตายเถอะดูดิครับ เนี่ยเลือดเต็มอีกแล้วครับมันเหมือนแบบ มีบ่อน้ำเคลื่อนที่ติดตัวครับโอ้โห ดูวิ่งไปเลือดเต็มอีกแล้วดู ดูวิ่งป่วนไปเรื่อยๆครับ โอเคอันนี้ป่าเราเข้าลึกนะครับ โอ้โหแล้วเราเหมือนเราจะโดนปิดนะครับอันนี้ จังหวะนี้โอ้โห แครี่เรา โอ้โหเรียบร้อยครับโดนปิดครับ แต่คือจังหวะนี้ผมพลาดด้วยคือ คือ carry ผมเดินแล้วผมก็แบบไปห้าวครับ คืออันนี้ผมพลาดจริงๆผมยอมรับ โอเคครับมาแก้ตัวใหม่ได้ครับ คือแบบโอ้โหได้ใจไปหน่อยเข้าไปลึกเกินนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆไม่ควรทำนะอย่างนี้ โอเคเราต้องรีบไปเช็คกลุ่มนะครับ โอเคเราต้องดูว่ากิลเดอร์จะไปซ้อนตรงไหนหรือเปล่านะครับ ไปเล่นไหนโอเคจะไป เลนล่านะโอเคเราต้องตอดเลือดนะครับ อือหือจังหวะเนี้ยคือ ผม ulti ช้าไปนะครับถ้าผม ulti เร็วกว่านี้คือแล้วผมใช้ execute ปิดอ่ะคือมีโอกาสตายนะครับกิลเดอร์แต่ว่าจังหวะนี้ผมช้าเอง โอ้โหช้าจนแบบ carry เราเราไปเลยครับ ลงมาช้าเกินนะครับอันนี้ ปิดกิลเดอร์ไม่ได้นะครับ เราก็เคลียร์ creep ให้ carry เราไปนะครับ โอ้โหตานี้นะครับ MORTOS ผมเจอตัวที่แบบไม่ชอบนะก็คือถึงกับแหยงสองตัวนะทั้ง ฮายาเตะแล้วก็มาลอดนะครับนี่ครับเปิดครับ คือเรื่องความความนัวนี่ patch นี้ผมต้องยกให้เลยครับ MORTOS patch นี้นะครับ คือเราใช้ไปเลยนะครับ skill นะครับ โอเคโอ้โห fight อีกแล้วนะครับ carry เราโดนนะครับไม่ทันนะครับเรา โอ้โหแล้วปาดแบบแรงมากครับโอ้โหฮายาเตะ skill ulti มาเลยครับเห็นผมใช้ ulti นะครับ ตอนนี้ป่าผมอ้อมมานะครับได้มาหลอดไปแล้ว โอเคนะครับ เราก็เดินนะครับเดินโซนเดินโซนนะครับเดินนำไป ไปครับเราแค่วิ่งนะครับทั้ง fight ทั้งอะไรเลือดเราจะกลับมาเต็มอีกนะครับ เนี่ยครับข้อดีของ patch นี้นะครับ MORTOS โอเคครับ เนี่ยครับ คือจังหวะเนี้ยที่ผมเลือกเปิดให้นะครับคือ เรามีโอกาสทั้งจะเสียมังกรนะครับคือเราต้องเลือกตัดสินใจนะครับเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ว่าเฟลเลยนะผมจงใจเลยนะครับ เพื่อให้ทีมได้มังกรนะครับ โอเคครับนี่ครับเกิดมานี่ครับเฉาะหัวไปนะครับ <laughs> คือไม่ได้ตั้งใจมาลาดเพื่อนนะครับเนี่ย คือเข้ามาช่วยธรรมดานะเนี่ยโอ้โหได้คิวอีก โอเคครับเราโซนไปนะครับ โอเคโซนๆไปนะครับ ดูว่ามีตัวไหนจะมากันหรือเปล่า โอเคครับ mage เรามาแล้วก็เคลียร์ creep ไปนะครับ จังหวะนี้เกมทรงๆอยู่นะครับ เราก็ เดินหานะครับ เดินหาป่วน ป่าของอีทีมนะครับ โอเคเราเห็นแล้วนะครับ โอเคเห็นกิลเดอร์นะครับ ใส่ skill เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องรอนะครับ โอเคใส่เลยล้างเรียบร้อยนะครับ เตรียมรอสับ อื้อหือ หัวขาดนะอย่างนี้ โอเคครับไบมาอีกทีไบมาเหรอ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 จัดเลยครับเรียบร้อยครับ โอเคมาหลอดนะครับ คือจะแก้แค้นแทนเพื่อนนะครับ แต่ทีมเราคือ แบ่งรับแบ่งสู้กันได้ดีนะครับนะครับ skill ค่อนข้างเล่นดีกันนะครับ โอเคมาหลอดยังแบบยังเล้าหรือนะครับ ulti ของผมก็ใกล้ cooldown จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคผมเคลียร์ creep นะครับก็จะเอาป้อมบนโอเคมาหลอดไม่กลับนะครับ ก็ต้องเฉาะหัวนะครับ อย่างนี้ เรียบร้อยไปนะครับ คือเขา เขาจะกลับก็ไม่กลับนะเพราะทีมผมอยู่เยอะกันมากนะครับ โอเคเราไล่เลยนะครับ ไล่ทูเลนไปเลย เราจะเวท buff แดงนะครับ เนี่ยครับเราเข้าไปได้นะครับ คือแค่นี้ MORTOS ก็ ถึกระดับหนึ่งแล้วนะครับ เวลเก้าครับ ของยังไม่เท่าไหร่นะครับนี่ ถือว่าถึกมากเลยนะครับเนี่ย โอเคครับเราโซนๆถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปฝืนอะไรนะครับ ให้ถ้าเราฝืนเกมมันก็จะแบบจากที่เรานำๆก็จะแบบเสียได้เลยนะครับ อันนี้ โอเคครับเรา ถอยมาครับเรา โรมมิ่งครับเราเดินนำหน้าอยู่นะครับ ต้องรับก่อนรับ skill ให้ทีมเราได้เห็นมากกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเคเดิน คือเดิน เหมือนเหมือนแบบว่าเราเดินอ้อนเท้าเลยครับ โอเคเราล้างสวยครับ อันนี้ อื้อหือคือค่อนข้างเจ็บนะครับ เนี่ยครับ แต่ก็ เลือดก็เด้งนะครับ เด้งเรื่อยๆเด้งเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้เรา เดินกล้าๆกลัวๆนะจะเข้าไม่เข้านะครับ โอเค ทีมเราไฟไปแล้วนะ แต่เลือด <laughs> เลือดผมยังไม่ค่อยมีอะไรนะ เราอ้อมมาครับ คือผมใจจริงผมอยากจะใส่มาหลอดนะ แต่ว่ามันอยู่ในป้อมไงครับ คืออาจจะเป็นการไปแจกได้นะครับอันนี้ โอเคครับ ถอยมาก่อนนะครับ เพื่อนในทีมเลือดไม่พร้อมนะครับ อันนี้ โอเค เราเคลียร์ wave กลางนะครับ โอเคครับ เราเหมือนเดิมครับ เราโซนพุ่มให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเห็น vision ได้มากที่สุดนะครับ โซนพุ่มให้ได้สูงที่สุดนะครับ อืม เพื่อนเราก็จะเล่นง่ายนะครับ จะได้แบบเออ ดูว่าจะไปเลนไหนต่อนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่บนกันสองตัวนะครับ โอเค เราเคลียร์ creep กลางเลยนะครับ อันนี้ โอเคเราพยายาม ดูให้สูงที่สุดนะครับ ทีมเราต้องเดินดูนะครับ เพราะว่าเราเป็นโรมมิ่งนะครับ โอเคเราเห็นฮายานะครับ โอเคเนี่ยพุ่มเพิ่มเราเดินเช็คนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ คือค่อนข้างถึกนะครับ MORTOS โอเคครับ เมื่อเราเห็นไม่อะไรเราก็ จัด Dark Slayer เลยครับ ชิวๆเลยครับอันนี้ โอเคเรียกเพื่อนมาช่วยกันตีนะครับคราวนี้ ดูเหมือนอีกทีมจะไม่เข้ามา กันอะไรเลยนะครับ คือน่าจะปล่อยอะครับ เพราะว่าถ้าเขาเข้ามาแย่งคือ เขาก็น่าจะเสียเปรียบนะครับอันนี้ โอเคทีมหนึ่งได้มังกร เด็กไปนะครับ โอเคครับใบหลุดหลุดตำแหน่งนะครับ เรา นี่ครับ เราค่อยๆเลย เราไม่ต้องรีบนะครับ ไม่อะครับบรรจงอันติเข้าไปเลย มีมาหลอดมานะครับ โอเค นี่เราล้างครับ อืม เอาไปหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห เรา เราอยากจะช่วยนะเพื่อน แต่ว่า ไม่ไหวครับ คือมันเยอะมาก คือถ้าเรา เรา <laughs> เข้าไปเหมือนเราจะไปไปแจกเพิ่มอีกตัวนะครับ เดี๋ยวเราต้องถอยเลยนะครับอันนี้ โอเคเราดักพุ่มรอนะครับ รอเพื่อน ดูเลือดดิครับ ผมเพิ่งออกมาจากไฟนะครับเนี่ย แต่คือ คือเลือดเด้งจะเต็มแล้วครับ โอเค มาหลอดมาแหลมๆอย่างนี้ โอเค ผมปั่นนะครับ ปั่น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 อันติเรียบร้อยครับ หายไปหนึ่งครับ ตอนนี้ฮายาฟรีผมมากนะครับ โอเค ผมไล่ฮายาเตะ อื้อหือ ผมจะตายครับ ผมต้อง ล็อกหลบล็อกหลบเข้าพุ่มนะครับ โอเค ท่าหนึ่งสับ สับหัวฮายา โอเคครับ โอ้โห แต่ว่ามาหลอด ผมหนืด ผมหนืดมาก อื้อหือ เนี่ยครับ คือ คือถ้าไม่มีมาหลอดเมื่อกี้นี่คือผมหล่อเท่นะครับเมื่อกี้ โอ้โห แต่ว่ามัน มันปาดแรงจริง ผมพูดเลย โอ้โห คอขาดนะครับเมื่อกี้มันปาดแรงมาก โอเคครับ มา set wave กันใหม่นะครับวันนี้ นี่ครับฮายาเตะ คือเราใส่ไปเลยนะครับ ulti ของ MORTOS นะครับ เราไม่ต้องไปห่วงมันนะครับ เดี๋ยวก็ cooldown กลับมาใหม่นะครับ คือเราใช้ skill ตอด เลือดฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็ให้เขาได้กลับนะครับ นี่ครับดูโทนผมยิงเนี่ยครับ อื้อหือ คือจังหวะนี้ผมพลาดเลยนะครับเพื่อนๆ คือ เนี่ยครับ โอ้โห แต่ว่ามี ดีลาผมแก้แค้นให้นะ ผมใช้ execute เร็วเกินไปนะครับ กะพลาดไปหน่อยเพื่อนๆ ไม่งั้นเมื่อกี้หล่อเท่เหมือนกัน โอเคครับ เรากันไม่ให้ตูเลนไปช่วยมาหลอดข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ หน้าที่ของโรมมิ่งคือ คือเราก็แค่กันไม่ต้องให้ ให้แบบไปช่วยทีมตัวเองได้ นี่คือเราก็ได้กำไรมากนะครับ จริงๆ เออ แค่เรารู้ว่าเราต้องกันไม่ให้แบบทีมเขาไปช่วยกันได้อย่างเงี้ย เราก็โอเคแล้ว ทีมเราก็ถือว่าได้เปรียบแล้ว เนี่ยครับ อันเนี้ยกันให้เพื่อนได้ก็กันนะครับ นี่คือถึกมากเลยนะครับ โอ้โห อื้อหือ ผมจะตายแล้วครับ ผมจะตาย ดูเดี๋ยวผมถือดาบแบบวิ่งเก่งเลยครับ คือ อื้อหือ ไบค์คือแบบ คือ คือแค้นผมมากครับ ดู ดูทรงนี่คือ โอ้โห ผมวิ่งถือดาบนี่เก่งเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ เรากลับไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับ เราจะไปแก้แค้นไบค์กันนะครับ โอ้โห คือจงใจมากเลย คือ คือเอาผมตายแล้ว แต่ว่าผมนี่ถือดาบวิ่งเก่งเลยนะครับเมื่อกี้ ถึงว่าไม่รอดนะครับ โอเค เราต้องวิ่งไปสมทบกับเพื่อนนะครับ เพื่อนเราเหมือนทำท่าจะบวกเลยนะครับ โอเค ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมหาฮายาเตะนะครับ คือเราต้องแบบเนี่ยครับ ต้องป่วนตัว damage ชุดหลังเขาไม่ให้เขามาเข้ามาใน fight นะครับ แล้วทีมเราจะแบบดูครับ คือเล่นง่ายครับ คือตัวแทงเขาอยู่หน้า แต่ตัว damage เขาเข้าไม่ได้ครับ คือทั้งฮายาเตะทั้งไบค์คือเข้า fight ไม่ได้ เมื่อกี้คือทีมเราแบบได้เปรียบมากครับเนี่ยครับ เราแค่วิ่งไปเลย วิ่งไปหน้ามึนๆเลย เหมือนแบบก้อนเนื้อเดินได้ครับ วิ่งไป วิ่งไปแบบ ให้เขาเข้า fight ไม่ได้ครับ มาทำ damage ต่อเนื่องไม่ได้ แค่นี้ครับ โอเค เราเอาป้อมเลยครับคราวนี้ โอเคครับ ผมน่าจะได้ป้อมกลางนะครับ ตอนนี้ตูเลนกำลังจะเกิดนะครับ ไม่น่าจะจบได้นะครับเพื่อนๆ เต็มที่น่าจะได้ป้อมกลางนะครับ โอเค รีบเคลียร์ รีบเคลียร์นะครับ โอ้โห แต่ว่าตีป้อมช้ามากนะครับ สองตัว <laughs> ผมกับดีลาร์กเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้เพื่อนๆ เกมเราไม่ต้องรีบ อันนี้เราเอา Dark Slayer ก่อนได้นะครับ เกมกำลังได้เปรียบนะครับ ถ้าว่าเราไปรีบไปเหมือนแบบ เราไปแบบไปโยนเกมให้เขาอะครับ ไปแจกเขาอย่างเงี้ย เรามีโอกาสแพ้ได้เลยนะครับ ถ้าเราไปฝืนแบบจะจบเงี้ย โอเคครับ เรามา set fight กันกับทีมนะครับ นี่ครับ เรามาเอามังกร ตัวเต็มวัยนะครับ Abyssal Dragon นะครับ มาเรียกเพื่อนๆมาเอาไข่มังกรนะครับ อันนี้ เหมือนบัสผมจะโดนนะครับคราวนี้ โอ้โห คือ คือบัสผมก็ลึกไปครับ คือ คือผมก็เข้าไม่ได้นะ ไม่ใช่อะไร อยากจะช่วยแต่ว่ามันเข้าไม่ได้นะครับ อื้อหือ ตูเลนมา นี่ครับ ผมต้องสกัดให้ก่อน ให้โทนผมได้ ได้เอาไข่มังกรนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ต้องถอยแล้วนะครับ อันนี้ เนี่ยครับ โทนผมไม่ถอยนะ ผมติ๊กให้ถอยแล้ว คือ คือใจเขาสู้อะ ผมก็ชอบนะ แต่ว่า คือ อื้อหือ มัน มันเยอะอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห ผมกันให้ไม่ทันนะครับอันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมไล่กิลเดอร์นะครับ อืม skill ไปนะครับ โอเค ได้แค่ไล่ๆไปนะครับ คือเมื่อกี้ถ้าโทนถอยผมว่าน่าจะหนีได้นะครับ แต่ว่าคือเขาใจนักเลงไปหน่อยนะครับ คือเขาเล่นไม่ถอยเลย ผมก็ไม่รู้ยังไงครับ ผมติ๊กถอยไปแล้วนะ โอเคครับ ได้ชิ้น damage ดาบแดงของเรานะครับ ฟิลิปทูบนะครับ คือ ulti ทีนี่รู้เรื่องนะครับ หัวแบะนะครับอันนี้ โอเค เราเดินนำเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับอันนี้ ของเราค่อนข้าง full นะครับ ครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้ นี่ครับนี่ครับอื้อหือ สับเข้าไปนี่ไฮยาเตะนี่ร้องจ้าเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาตีคีปนะครับเลือดกลับมาเต็มอีกแล้วครับเนี่ย ความโกงของมันนะครับ ดูเลยครับเลือดเต็มอีกแล้ว คือโกงมากค่อนข้างโกงแล้วผมว่ามีโอกาสโดน nerf มากนะครับ รีบเล่นกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับดูโอออกมาดีแล้วผมมาแล้ว ครับยืนถึกทนมากผม โอเคครับเนี่ยครับเราเข้าไปถูไปไถไปปั่นให้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลยนะครับถูๆไถๆโอ้โหผมจะตายนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราต้องวิ่งฉีกออกมานะครับเนี่ยครับเนี่ย โอเคเราวิ่งฉีกออกมาโอ้โห หมดหมดไหมครับหมด โอ้โหหมดทีมครับจบเกมเพื่อนๆแค่วิ่งถูวิ่งไถครับมาหลอดแพทนี้ เฮ้ยครับเลือดผมจะกลับมาเต็มอีกแล้วเนี่ยโอ้โหบอลน้ำเคลื่อนที่ โอเคครับผม เออจบเกมเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเรามาดูครับใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ ใครจะได้ เอ็ม วี พี ใครจะได้ เอ็ม วี พี โอเคครับ มาลุ้นกันเพื่อนๆ โอ้โห ผมไม่ได้นะเพื่อนๆ โอ้โห ได้เหรียญทองไฟเตอร์มาแทนนะครับปลอบใจ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ